สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับ Teacher ชนนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราปลูกต้นหอมกันไปแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ Teacher มีกระถางน่ารักน่ารักที่เราสามารถทำได้เองมาให้นักเรียนดูนะคะเผื่อนักเรียนเนี่ยสนใจที่จะนำไปปลูกอย่างอื่นเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องเตรียมขวดน้ำนะคะ ถ้าใช้ขวดใหญ่เนี่ยก็จะได้กระถางขนาดใหญ่นะคะ แต่ถ้าใช้ขวดเล็กเนี่ยก็จะได้กระถางขนาดเล็กนะคะ แล้วแต่นักเรียนจะสะดวกเลือกเลยนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนใช้ปากกานะคะ ขีดหรือว่าถ้าสมมติว่านักเรียนไม่อยากขีดก็ได้ค่ะ เพราะว่าขวดเนี่ยจะมีเส้นขอบของมันอยู่แล้วนะคะ บางอัน แต่ถ้าไม่มีเนี่ยแนะนำให้นักเรียนขีดตามคลิปได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้คัตเตอร์นะคะในการกรีด ขั้นตอนนี้นะคะ teacher ขอแนะนำนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ เป็นคนทำให้นะคะ หรือว่าให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยกับนักเรียนนะคะ เพราะว่ามันอันตรายนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนใช้กรรไกรนะคะ ในการตัดเป็นเส้นนะคะ เส้นตามขนาดที่เราต้องการเลยนะคะ ถ้าเป็นเส้นเล็กหน่อยเนี่ยก็จะสวยนะคะ teacher ขอแนะนำให้ใช้อันเล็กเนาะถ้าสมมติว่าตัดใหญ่เนี่ยมันก็จะได้แบบกระถางที่มีเส้นที่ขนาดใหญ่เนาะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ เดี๋ยวดูตามคลิปกันได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะนำวงริงที่เราตัดขั้นตอนแรกเนี่ยมาใส่ในก้นขวดนะคะ แล้วก็นำเส้นที่เราตัดไว้เนี่ยมาสอดเข้ากับวงริงที่เราสอดเข้าไปเมื่อกี้นะคะ นี่เลยค่ะตามคลิปได้เลยนะคะ ต่อไปจนครบเลย นะคะ พอสอดครบแล้วจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นหูหิ้วกันนะคะ โดยใช้ปืนกาวนะคะ ถ้าใครไม่มีปืนกาวไม่เป็นไรค่ะ ใช้กาวตาช้างแทนก็ได้นะคะ แล้วก็ติดเข้าไปข้างในอย่างนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะนั่นคือให้นักเรียนเจาะรูที่ก้นขวดนะคะจะใช้เป็นตะปูลนไฟก็ได้นะคะในการเจาะ 4-5 รูเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะนั่นก็คือพ่นสีนะคะหรือว่าถ้านักเรียนใช้ขวดน้ำที่เป็นสีอยู่แล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องพ่นก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็สามารถนำกระถางที่เราทำแล้วเนี่ยไปปลูกพืชได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ไม้ดอกไม้ประดับพืชสวนครัวได้หมดเลยนะคะตามที่นักเรียนต้องการเลยค่ะ นี่นะคะ หน้าตากระถางของเราก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลย นักเรียนสามารถทำตาม teacher ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลต้นหอมของนักเรียนที่ปลูกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะคะ ถ้าใครปลูกแล้วเนี่ยอย่าลืมถ่ายรูปมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูได้ในกลุ่มการงานอาชีพนะคะสำหรับวันนี้ teacher ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ